สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าอยู่ในคริสตจักร Seventh Day Adventist แห่งประเทศไทย กลุ่มปฏิรูปไม่กินเนื้อสัตว์ หรือพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ หรือที่เขาเรียกพวกเราว่า กลุ่มว่องฝือนะคะ ที่แท้จริงแล้ว เราคือคริสตจักรพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ ข้าพเจ้าจะนำข่าวที่ทูตสวรรค์ของข้าพเจ้านำมาบอกนะฮะ คือพระเจ้าส่งทูตสวรรค์นำคำตักเตือนมายังพลไพร่ของพระองค์คือคริสตจักรพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ให้ประกาศออกไปนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะมาประกาศเรื่องของข่าวของทูตสวรรค์นั้นน่ะ เราจะมาอ่านข้อพระคัมภีร์รองรับนะคะก่อน ดูเถิด เราใช้ทูตของเราไปนะ ทูตของเราเดินนำหน้าพวกเจ้า เพื่อคอยระวังรักษาพวกเจ้าตามทาง นำไปถึงที่ซึ่งเราได้เตรียมไว้ จงเอาใจใส่ ฟังคำพูดของทูตนั้น และเชื่อฟังคำของเขา อย่าฝ่าฝืนเขา เพราะเขาจะไม่ยกโทษให้เจ้าเลย ด้วยว่าเขากระทำในนามของเรา ถ้าเจ้าทั้งหลายเชื่อฟังเสียงของเขาจริงๆ และทำทุกสิ่งตามที่เราสั่งไว้ เราจะเป็นศัตรูต่อศัตรูของพวกเจ้า และเป็นปรปักษ์ต่อปรปักษ์ของพวกเจ้า อพยพบทที่ 23 ข้อ 20 ถึง 22 นะคะ มีแจ้งประกาศจากทูตสวรรค์ของข้าพเจ้าเองนะคะ ข่าวมีดังนี้ค่ะ ข่าวสารที่จะแจ้งให้ฟังกันต่อไปนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของโรคระบาดนะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงรักพวกท่าน ที่พวกท่านไม่รู้เรื่องอะไร แล้วท่านก็หลงไป มีส่วนร่วมกับคนที่เขาได้กบฏต่อการงานของพระเจ้า แล้วก็ไปทำลายการงานของพระองค์ และเป็นการงานที่ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ พระเจ้าก็เลยส่งภัยพิบัติเหล่านี้มาทำลายคนที่เขาได้มาขัดขวางงานเหล่านี้ให้เขาได้รับโรคระบาด ให้เขาเป็นโรคนี้ และพระเจ้าจะทรงทำลายคนทั่วโลก ทั่วทั้งโลกด้วย ไม่เฉพาะคนที่วันนี้ที่เขาได้กล่าวหาการงานของพระเจ้าเท่านั้น แต่คำกล่าวหาเหล่านี้ได้ส่งไปทั่วโลกนะฮะ และผู้คนทั่วโลกก็เชื่อกันไปหมด และพวกเขาก็ไม่ยอมรับเอาคำสอนของพระเจ้า พระองค์จึงส่งโรคระบาดเหล่านี้ลงมาในโลกเพื่อทำลายคนเหล่านี้ แต่โรคระบาดของพระเจ้าก็เป็นเคียวที่จะไปเกี่ยวทุกๆคนที่เป็นข้าวของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้ เก็บเกี่ยวให้เขามาหาพระเจ้า แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ คนที่จะกลับใจได้และจะกลับใจไม่ได้นั้น เราจะต้องแยกให้ชัดเจนนะคะ คนที่พระเจ้าทรงเปิดทางให้เขาได้เข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า และหันกลับมาอยู่ในการงานของพระเจ้า จะไม่ต้องพบกับความพินาศเหล่านี้ เฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ แล้วก็ไปมีส่วนร่วมกับเขา และไปฟังคำที่เขาออกมาจากสื่อ จากข่าวตามช่องต่างๆ แล้วก็ไปเข้าข้างเขา พระเจ้าก็จะถือว่าคนเหล่านั้นถ้าเขากลับใจใหม่ พระเจ้าจะทรงยอมรับเขานะคะ แต่คนที่เขาอยู่ในข้อกล่าวหามีส่วนในการหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์และกล่าวหาทำลายการงานของพระเจ้าโดยตรงนะคะ และเป็นคนที่ส่งข่าวนี้ไปทั่วโลก คนเหล่านี้เป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าได้หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์นะแล้วพระธรรมมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 31 ถึง 32 ได้กล่าวว่า เพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า ความผิดบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะปลดยกให้มนุษย์ได้ เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงยกให้มนุษย์ไม่ได้ ผู้ใดกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ บุตรมนุษย์ในนี้ก็คือพระเยซูนะคะ จะโปรดยกให้ผู้นั้นได้ แต่ผู้ใดจะกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงโปรดยกให้ผู้นั้นไม่ได้ ทั้งยุคนี้และยุคหน้านะคะ แต่พระเจ้าก็มีหนทางให้ท่าน ให้กับคนที่หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าท่านทำได้เหมือนอย่างที่พระเจ้าบอก คือมีเงื่อนไขนะคะ พระเจ้าก็จะทรงอภัยให้ได้ แต่จะต้องรอดเหมือนดังลอดจากไฟ รอดโดยไม่มีบำเหน็จอะไรนะคะ ให้ไปอ่านดูในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 14 15 นะคะ ถ้าการงานของผู้ใดที่ก่อขึ้นแทนทนอยู่ได้ ผู้นั้นก็จะได้ค่าตอบแทน ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ไป ผู้นั้นก็จะขาดค่าตอบแทน แต่ตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังลอดจากไฟ หมายความว่าการงานของผู้ใดที่เผาไหม้ก็คือ เขาไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าสอน การงานที่เขาทำมาตลอดชีวิตที่เป็นคริสเตียนเนี่ยจะถูกเผาไหม้ไปหมด แม้เขาจะกลับใจแต่ไม่มีบำเหน็จนะคะ จะรอดดังที่ว่าฟืนที่อยู่ในกองไฟแล้วฉุดออกมาเฉยๆนะคะ ไม่มีบำเหน็จนะคะ ไม่มีบำเหน็จ ท่านทำดีมากเลยเกี่ยวกับการงานของพระเจ้า ได้ออกไปประกาศไปทำอะไรมากมาย แต่พอวันนี้ท่านอยากได้เงิน ท่านก็เลยไปทำให้การงานของพระเจ้าพังหมด พระเจ้าก็เลยส่งภัยพิบัติเหล่านี้ หรือโรคระบาดนี้มาให้ท่าน ให้กับท่าน ฉะนั้นวันนี้ท่านจะมาได้หรือไม่ได้นั้น พระเจ้าก็จะให้ท่านมา แต่การกระทำก็จะอยู่ที่เงื่อนไขนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ดูหมิ่นพระวิญญาณเลยก็มาได้เลย มาสารภาพกลับใจใหม่ก็ได้แล้วนะคะ แต่คนที่ได้ดูหมิ่นนะหมิ่นประมาทพระวิญญาณของพระเจ้าแล้ว ถ้าจะมาพระเจ้าก็จะมีเงื่อนไขให้กับเขา เขาจะต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้กระทำเสียหาย เขาจะต้องแก้สิ่งต่างๆที่เสียหายนั้นทั้งหมดก่อน เราก็จะต้องไปดูซักคายนะคะ ซักไค การที่เขาเป็นคนเก็บภาษี เมื่อเขากลับใจใหม่แล้ว เขาเก็บมา1 บาท ยอมจ่าย4 บาท วันนี้เราไปโกงเขากิน เราไปโกงเขา1 บาท เราก็จะต้องจ่ายคืน4 บาท เราเอาเขามา 1,000 บาทนะ ก็ต้องคืนเขา 4,000 บาท โกง100,000จะต้องคืนเขา 400,000 บาท ให้เขาเสียทำให้เขาเสียไป1 ล้าน ก็ต้องคืนให้เขา4 ล้าน ถ้าทำไม่ได้ พระเจ้าก็ไม่มีการอภัยให้ เพราะว่าเราได้ทำลายการงานของพระเจ้าพังเสียหมดนะฮะ พังเสียหายไปหมด แล้วเราได้หมิ่นประมาทพระวิญญาณอย่างหนักที่สุดนะคะ มีคำเตือนถึงนักข่าว ผู้ที่ทำข่าว เจ้าหน้าที่ศาล อัยการ ทนาย ตำรวจ และการกระทำนั้นจะต้องชดใช้ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เขาทำข่าว ทำสื่อออกไป พวกนักข่าวเหล่านั้นที่จะกลับใจใหม่ ก็ต้องออกมาชดใช้ด้วย ถ้าไม่ชดใช้ พวกเขาจะตายกันหมด นี่คือเป็นสิ่งที่สอนให้เราได้รู้ว่าผู้ที่มีส่วนร่วมในการกล่าวหาพระเจ้าเกี่ยวกับการงานของพระองค์ ภัยพิบัติเหล่านี้จะเข้าไปทุกๆที่ไม่มีใครที่จะหนีพ้นไปได้ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องมาศึกษาให้รู้ พระเจ้าได้เปิดหนทางให้ท่านแล้ว แต่ท่านต้องมาสำรวจการกระทำของตัวเองว่าหมิ่นประมาทพระวิญญาณหรือไม่ ถ้าท่านหมิ่นประมาทพระวิญญาณ ท่านจะต้องไปชดใช้แก้ไขในสิ่งที่เราได้ทำไปนั้น ทำให้การงานของพระเจ้าให้มันเป็นเหมือนเดิม ถ้าเราแก้ไข ถ้าเราแก้ไม่ได้ พระเจ้าก็บอกว่าตายกันทั้งสิ้นเลย พวกคนที่มากล่าวหาตายกันหมด พวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่างๆ คนที่รับการกล่าวหาก็จะตายกันหมดเลย นี่เป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก เพราะว่าพวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเป็นใหญ่เป็นโต ไม่รู้เรื่องอะไร ก็ไปรับเอาคำกล่าวหาเหล่านั้น ที่เขาไปกล่าวหานั้น แล้วก็ตายฟรี เพราะว่าการที่ท่านรู้เท่าไม่ถึงการทำสิ่งเหล่านั้น วันนี้ท่านจะยอมล้างมือเหมือนปีลาตไหม ล้างมือแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ละทิ้งสิ่งต่างๆที่ละทิ้งสิ่งต่างๆ ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่สนใจ บางทีท่านอาจจะถูกลดโทษจากพระเจ้า ถ้าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ไปให้ถึงที่สุด บอกให้รู้เลยว่าตายแน่ ตามการเก็บเกี่ยวโรคระบาด โรคระบาดนี้จะไปทั่วทุกที่ ไม่ว่าจะในศาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือนักข่าว ทนาย อัยการ คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องโดนโรคระบาดนี้ทั้งสิ้น เพราะว่าคนเหล่านี้ได้ยกมือขึ้นสวรรค์ว่า เขาได้ยกมือขึ้นสู่สวรรค์ว่า ถ้าท่านได้เป็นพยานเท็จและไม่เป็นความจริง ก็ขอให้พระเจ้าเป็นผู้ลงโทษตามการกระทำของเขา นี่แหละวันนี้โรคระบาดเหล่านี้จึงเทลงมาเพื่อที่จะตอบแทนคำปฏิญาณเหล่านั้นนะคะ อันนี้คือผู้ที่กล่าวหาการงานของพระเจ้านะคะ ตอนที่เขาขึ้นเป็นบนศาลนะเขาก็ยกมือสู่สวรรค์แล้วก็ปฏิญาณหรือว่าสาบานนะคะ ต่อหน้าศาลต่อหน้าพระเจ้านะบอกว่าที่เขาเป็นพยานนั้นน่ะ ถ้าเป็นเท็จขอให้เขาอะนะพินาศนะฮะขอให้เขาคือพระเจ้าลงโทษเขาอะนะข้าพเจ้าไม่ได้เข้าไปในศาลนั้นหรอกค่ะ ที่จริงข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเข้าไปเป็นพยานในนั้น ให้กับลุงนะ แต่ว่าศาลไม่ให้ไปนะฮะศาลให้เข้าไปไม่กี่คนเอง เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เห็นแต่ทูตเห็นนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ต่อไปนะคะ บอกว่าวันนี้ท่านจะต้องรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ว่าการที่ท่านปฏิญาณไป ท่านก็ต้องรับคำปฏิญาณของท่าน วันนี้พระเจ้าก็เลยเอาพระคำของพระเจ้าเหล่านี้มาประกาศและแจ้งให้ทราบว่า เราจะไม่มีการแจ้งให้ทราบ เราจะไม่มีการปฏิญาณ จะไม่มีการสาบาน เราเป็นแต่มนุษย์ จะไปสาบานต่อพระเจ้าไม่ได้ วันนี้ก็แจ้งประกาศให้ทุกคนได้ทราบ และอย่าไปหมิ่นประมาทการงานของพระเจ้า อย่าหมิ่นประมาทความจริงของพระเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำจริงก็คือจริง เท็จก็คือเท็จ ไม่ต้องปฏิญาณและไปสาบานอะไรถึงฟ้าสวรรค์ และเพราะพระเจ้าอยู่บนสวรรค์ เราอยู่แต่ในโลกนี้ ไม่ต้องไปท้าทายกับสวรรค์ สวรรค์เป็นสถานที่สถิตของพระเจ้า เป็นสถานที่อยู่ของพระองค์ โลกนี้เป็นแค่แท่นรองเท้าของพระองค์ พระธรรมกิจการบทที่ 7 ข้อ 49 นะคะ เราจะไปท้าทายกับพระเจ้าไม่ได้ ถ้าเราได้สัญญากับพระเจ้า คำนั้นจะกินเราจริงๆ และจะตอบสนองกลับมาที่เราจริงๆ เพราะว่าพระเจ้าอยู่บนสวรรค์แล้วเราอยู่แต่ในโลก เราสัญญายังไงคำเหล่านั้นก็กลับมากลืนกินเราเอง พระเจ้าตรัสว่าถ้าเราตวงด้วยทนานอันใดให้กับใครแล้ว พระเจ้าก็จะทรงตวงด้วยทนานอันนั้นให้กับเรา เราได้ตวงให้กับเขาเท่าไหร่ พระเจ้าก็จะตวงให้กับเราได้เท่านั้น และหนีไม่พ้นเลย หนีไม่พ้นเลยนะคะ ถ้าเรากล่าวโทษมนุษย์ เรากล่าวโทษคนอื่นยังไง พระเจ้าก็จะกล่าวโทษเราเช่นนั้น พระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 1 ข้อ 2 นะคะ วันนี้การกล่าวโทษของพระเจ้า ใช่ว่าพระเจ้าจะมาเถียงกับท่าน แต่พระเจ้าเอาโรคระบาดนี้มา พระเจ้าเอาโรคระบาดนี้แหละมาเทให้กับท่านทั้งหลาย ที่มาตอบสนองที่ท่านได้กล่าวโทษอะไรไป กล่าวโทษลูกของพระเจ้า อย่างไม่เป็นจริง นี่คือการงานของพระเจ้าที่เป็นวิธีการของพระเจ้า เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว อะไรให้ระมัดระวัง จะทำอะไรให้ระมัดระวัง วันนี้เสียงเรียกของพระเจ้า ก็ได้ร้องเรียกถึงพวกท่าน ถ้าวันนี้ท่านรู้แล้วว่าท่านได้ทำผิดต่อพระเจ้า และท่านไม่รู้ แล้วไปทำผิดแล้วท่านไปร่วมกับคนเหล่านั้น ให้เรากลับใจใหม่เลย มาหาพระเจ้าเพื่อให้พ้นจากโรคระบาดเหล่านี้ ถ้าหากเราไม่หนีให้พ้นไม่ต้องเสียใจนะ เพราะโรคระบาดเหล่านี้จะไม่เลือกหน้าใครเลย คนทั้งโลก คนทั่วทั้งโลกจะหนีไม่พ้น และถ้าโรคระบาดเหล่านี้มาแล้วภัยพิบัติ7ประการก็จะหลั่งลงมา ถ้าโรคระบาดเหล่านี้ผ่านพ้นไปแล้วโรคภัยพิบัติ7ประการก็จะหลั่งลงมานะจะไม่มีใครหนีพ้นได้ เดี๋ยววันนั้นก็จะเทลงมาพร้อมๆกัน และโรคระบาดนี้ยังไม่ทันจะผ่านพ้นไป ภัยพิบัติเจ็ดประการก็จะเทลงมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามการงานของพระเจ้า ซึ่งเป็นคำพยานของพระองค์ที่จะสำเร็จ ฉะนั้นเวลานี้มันถึงเวลาที่จะสำเร็จอยู่แล้ว แต่พระเจ้าก็ทรงรอ แต่พระเจ้าก็จะทรงรออีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วทุกอย่างจะสำเร็จไปทีละขั้นตาม สำเร็จตามแต่ละขั้นไป ให้ศึกษาให้เข้าใจ ถ้าท่านไม่ศึกษาให้เข้าใจ ไม่รู้ถึงพระคำของพระเจ้าเหล่านี้ ท่านจะหนีไม่พ้นภัยพิบัติที่พระเจ้าจะเทลงมาให้กับท่านและสร้างความพินาศให้กับโลกนี้ คำของทูตสวรรค์ที่นำมาประกาศให้กับพวกท่านก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้คือข่าวสารที่ทูตสวรรค์นำมาจากพระเจ้า แล้วมาประกาศในโลกนี้ โดยนำมาให้ข้าพเจ้านะคะ ทูตที่นำมานี้คือทูตของข้าพเจ้าเองที่นำมาแล้วให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกาศให้แก่ท่านทั้งหลาย และก็พี่น้องทั่วโลกนะคะ ก็ขอให้พระเจ้าทรงนำทุกท่านนะคะ ถ้าผู้ใดที่ได้ยินแล้วก็สำนึกผิดแล้วก็สารภาพความผิดบาปแล้วกลับใจนะ มาหาพระเจ้าเถิดนะคะ แล้วท่านจะพ้นจากโรคระบาดและภัยพิบัติเจ็ดประการที่จะผ่านมานะคะ ขอให้พระเจ้าทรงนำทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ